ครับ ทุกท่านและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา เที่ยวที่ดอยม่อนแจ่มนะครับ บรรยากาศขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ
อือฮึ
อากาศดีมาก สถานที่ดอกไม้ที่อยู่ดอยม่อนแจ่มนะครับกำลังบานสะพรั่งนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะสีแดงสีเหลืองทุกชนิดอะตอนช่วงนี้ มันกำลังออกดอกออกผลพอดีนะครับ
ออกดอกพอ
อันนี้คือบริเวณภายในดอยม่อนแจ่มนะครับ มันจะมีซุ้มแต่ละซุ้มให้เข้าชม ซุ้มแต่ละซุ้มให้เข้าชมนะครับ อันนี้มันก็เป็นซุ้มต่างๆที่ให้ นักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมที่มันเดินเล่นในมันเที่ยวในดอยม่อนแจ่มนะครับ สามารถนั่งเล่นซื้อขนมซื้ออะไรของหวานของกินเล่นๆน้อยๆมานั่งกินชิวๆนะครับ มีโอกาสก็พาเพื่อนพาฝูงพาพี่พาน้องคนที่เรารักมาขอบใครนะครับ อันนี้คือสวนดอกไม้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็น สวนดอกไม้เช่นเดียวกันฝั่งนี้มันก็เป็นสวนดอกไม้เช่นเดียวกันนะเดี๋ยว ผมจะพาชมแปลงดอกไม้ ฝั่งนี้ก่อนนะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะพาไปอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าผมมาครับ อันนี้คือลักษณะของรก เขาเรียกว่าซากรกเก่า ที่มันใช้งาน ครับอันนี้คือซากรกนะครับ ที่เขาเอา มาประดับหรือว่าเอามาตกแต่ง เอามา ดัดแปลงเป็นของเล่นหรือว่าของชมให้คุณผู้ชมที่มาเที่ยวมา เล่น ในดอยม่อนแจ่มมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับรกซากรกนี้นะครับผม ครับผมมาทางนี้นะครับ ถ้าผมมองไปทางด้านนี้มันก็คือสวนดอกไม้นะครับ แต่ละแปลงแต่ละแปลงนะครับ แต่ละแปลงนี่ก็จะมีการปลูกดอกไม้ แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับผม ไปทางด้านโน้นมันก็จะมีสวนดอกไม้เต็มไปหมดครับ มีทุกชนิดครับผม เดี๋ยวจะพามาด้านหลังนะครับมาตามมันนี่นะครับผม มานะครับ มองขึ้นไปด้านนี้นะครับผมสวนดอกไม้มีทุกชนิดครับ อากาศดีอากาศสบาย เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับผม เดินไปด้วยคุยไปด้วยบรรยากาศดีมากครับผม อันนี้คือสำหรับระเบียง นะครับ สำหรับระเบียงที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยว หรือว่าคุณผู้ชมที่มาเที่ยวมา แอลในที่ดอยม่อนแจ่มนะครับ สามารถซื้อของกินเล็กๆน้อยๆมานั่งกินเล่นชิวๆบรรยากาศสบายๆครับ
โอ้คู่คัน
ครับผม มาทางด้านนี้เลยครับ อันนี้คือสวนแปลงดอกไม้ครับ แปลงดอกไม้แต่ละแปลงแต่ละแปลงนะครับ
เดี๋ยวเปิ้ลจ่ายตังค์ให้แล้วไม่เข้าก็เสียตังค์ฟรีไปแล้วกัน ตามใจ เสียตังค์แล้วแม่ไม่เข้าก็เรื่อง
ตามมาทางนี้นะครับ
ก็ไม่ต้องตีแม่ ก็จะไปจ่ายตังค์แล้ว ไม่เข้าก็เรื่องของแม่ ก็โยนบัตรทิ้งไป กวนประสาทจริงๆเลย มันเดินขึ้นเดินลงนี่แบบ
ครับผม
อันนี้ดอกฝิ่นเมื่อกี้แก
เป็นสวนดอกไม้เหมือนกันนะครับ ลักษณะของดอกไม้มันก็จะมีสีแดง สีขาว สีม่วงปะปนกันไป ดูแบบสลับซับซ้อนสวยงามมากครับผม เดินตรงนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับผม มองลงไป มองลงไปมันก็จะเป็นจุดชมวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับผม บรรยากาศ ตอนนี้บ่าย 3 โมงแก่ๆ มันก็จะรู้สึกว่ามันจะมีหมอกลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังสุดยอดอยู่ครับผม มองลงไปอันนี้คือจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ดู เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ สวยงามมากครับผม ส่วนมองมาทางด้านนี้นะครับ มองมาทางด้านนี้ ด้านนี้มันก็จะเป็นสำหรับลานจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ลานจอดมอเตอร์ไซค์ ดูแล้วมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมขอจบการนำเสนอการถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าผมไปเที่ยวที่ไหน ผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมหรือเพื่อนๆที่เข้ามาชมผมทำ YouTube อยู่ได้ติดตาม ได้ดูได้ชมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ